สบายดีป่าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดี FC ที่ฮักแพง
สบายดีป่าลุง
น้องมวยหากนมาแต่คนเข่าป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่พี่เพิ่นมากินข้าวแลงนำกันเด้อป่าลุงเด้อ
เด้อเมื่อกี้เขาแม่ใหญ่เพิ่น
เพิ่นยังไปไหว้ข้าวให้แม่น้องเดือนเนาะ
ไปค้นเขา
พ่อแม่น้องเดือนเพิ่นก็มื้ออื่นบ่น้องมวยเพิ่นสิปั่นข้าว
แม่นทะเลไว้ ของกินเท่ากับมีแต่
มาเบิ่งของกินกันเลยป่าลุงเอ้ย
ไข่กับไข่
ของกินเฮาก็มีอยู่บ่ นี่ก็คือ
ทอดไข่
ทอดไข่ป่าลุง แล้วก็
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
ขั่วไข่
อันที่สามขั่วไข่ป่าลุง อันที่สี่พิเศษอันนี้คือแจ่วนี่แหละ นี่แหละป่าลุงเอ้ยของกิน
บ้านนอก
บ้านเฮาส่ำนี้ก็ถือว่า แซ่บแล้วเนาะน้องมวย
อืม
จะได้เฮาก็สิมากินข้าวกันเลยป่าลุง ถ้าภาพบ่ชัดบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า มันก็ จักเป็นนำหยังเนาะน้องมวยเนาะ ภาพมันก็สิบ่ชัดบ่คมหั้นแหละ เพราะว่าหลายอย่างป่าลุงเอ้ยเฮาก็สิได้กินข้าวกันแล้วบัดนี้ ยายเพิ่นยัง ไว้ข้าวไว้น้ำให้แม่น้องเดือนเพราะว่า แม่น้องเดือนเพิ่นก็กะเกียมสิปั่น มื้ออื่นป่าลุงเอ้ย
แล้วจังสิมากินน้ำหม้อ
แล้วได้จ้ะ
มาแล้วป่าลุงบาดนี้
สบายดี
ยายเพิ่นก็มาแต่ไว้ข้าวบ่
สบายดี พี่น้องทุกหม่องทุกบอน ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้กินข้าว
มาแต่ไสยาย
โอ้ยมาแต่ไปกองข้าวน้ำลูกน้ำลาน
นำลูกนำหลานหั้นแหละเนาะ
ลูก อันคนเขามาแล้ว คือเจ้ามืดผ้ามืดพ้นแล้วไปจอดเขาแล้วสิรวมให้ตัง น้ำลูก
เนี่ยพอจะตักมาม่า
มาป่าลุงกินข้าวกันเลยบาดนี้
ขั่วไข่มาม่าทอดไข่จ้ำแจ่ว
เฮาก็สิ บ่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันดอกป่าลุงเอ้ยเพราะว่า ขากล้องเรามันก็ใช้บ่ได้ เนาะน้องมวย พอเราใช้แล้วแหละ
ปลาก้องลอย
เราใช้ไปแล้วมันก็ตกลงป่าลุงเอ้ยตกพื้น
เด้อกินข้าวแซ่บๆได้
ข้าวใหม่ป่าลุงเอ้ย ยายเพิ่น ให้ไปสี ให้เพิ่นมื้อเช้านี่ ว่าจะกินข้าวใหม่ว่าซั่นอยากหายบังคลามเพิ่นว่า
ก็แซ่บแน่เขาไหม ก็เป็นมิตรงามอยู่ได้ชมพ้นห้ำอยู่ <laughs> พ้นห้ำห้ำผิดหนึ่ง มาตาก
ก็คือบ่มากินข้าวก่อนซะปะเลยนะ
มันยังจับเขามันจะกวมมันจะกวมอันนั้นเลยจะกวมผ่อนเขา มันยังจับเขาตัวเป็นอ่ะ
มันแห้งแล้ว
มันเหี่ยตำรวจบ่
บ่เขาตัวมันตากนะ
ก็ตา แห้งแล้ว
บ่แห้งก็ตากอยากได้ก็ พยายาม
ผมมากันมากันมาพักต่อ อืม ได้แล้ว
ข้าวชุดก่อนนี่
อืม ไม่นานต้องหายเอาห้องกันมันก็ดีหรอก
มั้งไม่ได้เราตากไปเฮิง
มังเลยนะตากจะหึงนะ
แต่เราตากง่ายมันนะเนาะ
แซ่บบ่น้องมวย แซ่บอยู่บ่
สุดยอด
แซ่บ
ยายว่าสุดยอด
แต่ว่ากินมาม่ามันสิเป็นไขมันนะปะลุง
ลูก ไผ่ยังบ่ทันเว้าได้ ยายเพิ่นเว้าก่อนเว้าแทนลูกไผ่เพิ่นว่าสุดยอดว่าซั่น
เขากับเขาใหม่ หนึ่งบัดหนึ่งมันห่อน
ตอนแรกว่าสิไปขุดจิโร่ปะลุงไว้ขึ้นคำก็เลยบ่ได้ไป
น้องมวยก็ใกล้คลอดแล้วปะลุงเอ้ย เหลืออีก2 เดือน ก็คือสิคลอดแล้วบาดนี้ ของมักพ่อใหญ่ได้ไข่นี่ปะลุงเอ้ย แต่ยายเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดดอกไข่นี่ เพิ่นมักแรงคือตบเบ็ดปะลุงเอ้ย มื้อนี้ เพิ่นไปหาเลาะแหย่ไข่มดแดงตอนค่ำ มื้อนี้คือสิบ่ได้อยู่แหล้วเนาะ
หลายมื้อแล้วบ่ได้ไป
พ่อใหญ่
เสี่ยว
เอาแต่หลาน
ก็
เสี่ยวเพิ่นน่ะยังเกี่ยวข้าวอยู่ปะลุงเอ้ย คู่หูเพิ่น
หากสิได้ไปก่อนครูอยู่
พ่อใหญ่เพิ่นก็อดชากินข้าวเหนียวนำซุมเฮาเนาะ
ปกติเพิ่นก็กินบ่ค่อยได้เนาะ
เขาจะเอาหมดแต่เฮิงเลยว่าถามเพิ่นว่าหมดแล้วบ่ว่า กะย่างกะย่างเพิ่นว่า ย้านลูกบ่มีเงินซื้อให้เนาะ
ข้าวเจ้าบ้านเฮาน่ะป้าลุงเอ้ยแพงกว่าฮอดข้าวเหนียวเนาะน้องมวย ข้าวเหนียวน่ะบ่ค่อยแพงปานใดดอก แต่ข้าวเจ้านี่โอ้ยหายากป้าลุง อยู่เมืองไทยบัดว่าข้าวเหนียวน่ะแพงกว่าข้าวเจ้าเพิ่นว่า เพราะว่าเราก็เคยไปฝั่งไทยหั้นแหละ ข้าวเหนียวนี่สิแพงขนาด แต่นี่ อยู่ฝั่งลาวเรานี่ข้าวเจ้าแพงกว่าข้าวเหนียว
ใช่นะแม่
อืม พอดีมาหมกตาลสีเจ้า
เนาะบ่ได้เกี่ยวสุกแห้งเด้
หมดแล้วมันบ่ทันหามันบ่ทันแห้งคัก
นี่ได้
แม่น
อืม
กับเฮาเกี่ยวเขาอันเขาบ่ได้สุกแห้งเด้
แม่นข้าวบ่ทันสุกตอนเราเกี่ยวนี่ยังเขียวๆก็มีเนาะน้องมวย
เกี่ยวเขาพอดี
มิดมันแหละพอดีบาดนี้
กำลังนักนะเฮาเกี่ยว
ก็แม้ว่ามันแห้งคักแล้วก็เป็นเม็ด
แบบฝนบ่ตกห่ำเนาะ
อันนี้อยู่ พ้นห้ามตั้งว่าอาทิตย์หนึ่ง
บ้านเราน่ะก็มีคนเสียชีวิตปะลุงเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เราก็พู้นแหละ สิอั่นดึกๆพอจั่งสิไปเบิ่งปะลุงไปหาช่วยเวียกช่วยงานเพิ่น บ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน อิ่มแล้วปะลุงเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้กินข้าวบ่ค่อยหลาย เรือนเรามีแต่ผู้จ่อยๆปะลุงเอ้ย
ถ้าไม่ปวดในน้องมวยแหละปะลุงเอ้ย <laughs> น้ำหนัก58เกือบเขา19โลปะลุงเอ้ย ขึ้นจะขึ้นน้ำโลกหรือว่าขึ้นน้ำมัน ตัวลงไว้จักตาเป็นอย่างนี้ขยิกขยิก เต้นดุบดุบดุบ
มันสิได้หัว
<laughs>
เบื้องซ้าย เบื้องขวามันสิได้หาย
โบราณเพิ่นว่าถ้าตาหยิกๆเบื้องขวาน่ะสิได้หัวบ่
ไม่ใช่
เบื้องซ้ายเบื้องซ้ายสิได้หัวเบื้องขวาสิได้ไหเพิ่นว่า
เบื้องซ้ายสิได้หัว
พ่อใหญ่เพิ่นก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยปะลุงเพิ่นก็สิไปช่วย ลูกเพิ่นพู้นแหละแม่น้องเดือน ไว้ข้าวบ่หรือจั่งใด เพราะว่าแม่น้องเดือนเพิ่นกำลัง เมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำ ก็สิมากินข้าวนำกันกับเราหั้นแหละปะลุงเอ้ย เดี๋ยวป้าลุงเพิ่นสิรำคาญโอ้ยว่า
เผาก็งามแม่ เผาบอกไปเลยไปเอาของงาม
บ่าวขวัญคือเว้าหลายแท้ว่าซั่น
แต่บ่หลาย เฮียคุมได้
บ่
อืม
ของโปะที่กับเขาเพิ่น
ป้าลุงเอ้ย
ยังไง
เอาไอติม เอากะแลมมาให้เมียกินกับข้าวว่าซั่น
อากาศเย็นๆเพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้
อืม
กินต้องหืดขึ้นไปลง
แม่ใหญ่เพิ่นก็มักกินกับข้าวป้าลุงเอ้ยแบบว่า พวกกะหลอกกะแลมเพิ่นก็กินได้เบิด ต่างแต่ว่าเพิ่นบ่กินหมากกล้วยเด้อป้าลุงเอ้ยกล้วยสุกนี่บ่เห็นเพิ่นกินจักเทื่อ
นมก็บ่กิน
นมก็บ่กิน
กล้วยชุบ
เพิ่นขี้เดียดเพิ่นว่า
หัวหุงซุปบ่
แม่นหุงสุกก็
แล้วม่วง
บ่ค่อยกิน
มะม่วงสุกก็บ่กิน
มันจะมาเฮิบมัน
ขันหน่อยเหิมก็กิน
พวกหมากไม้หมากตอกป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็มักกินพวกนี้ เวลาเราเข้าในเมืองเราก็ซื้อมาอยู่พวกหมากไม้ก็ได้
มักดอกลำไยกินเบิด น้ำบ่กินแต่มะกล้วย
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุงเอ้ยเราก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาเด้อป้าลุงเด้อ
สบายดี
จั่งใดก็ พ้อกันคลิปหน้าสบายด
พี่น้องมาสุขทุกคนทุกหม่องทุกบอนผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลผู้อยู่สหรัฐกรุงเทพ
ี บ่ว่าสิอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะให้สุขภาพเข้มแข็งสบายดีป้าลุง
อยู่ทางไหนก็แล้วแต่อยู่ดีมีแฮง